อัสสลามุอะลัยกุมครับเที่ยงวันที่สิบหกนะครับอ่ะบางโตจะลงเป็นคลิปสั้นนะ เห็นคลิปบางโตก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะ เนี่ยไม้ปี๊บที่บางโตถอนขึ้นมาเนี่ย มีสิบเอ็ดต้นเนี้ย นะครับบางโตปล่อยขายถูกๆเลยนะครับนี่ต้นใหญ่ด้วย เนี่ยสิบเอ็ดต้นเนี้ยขอ สองพัน ต้นใหญ่จริงนะนี่ สิบเอ็ดต้นเนี้ยขอ สองพัน นะครับเนี่ยต้นเดียวสามร้อยนะค่าส่งแปดสิบ นะครับนี่สิบเอ็ดต้นเนี้ยหมดเนี้ย นะครับเนี่ยสิบเอ็ดต้นเนี้ยขอ สองพัน ค่าส่งให้บางโตสามร้อยนะใครจะเอาก็ทักมานี่ต้นใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวบางโตหยุดคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตรงนู้นอีก แล้วก็อันเนี้ยครับไม้ไซส์กระถางสองปี๊บต้นใหญ่เนี่ยต้นที่หกต้นที่ห้าต้นที่สี่ต้นที่สามเนี่ย สี่ต้นเนี้ย ขอ สองพัน เหมือนกันค่าส่งก็ขอสามร้อยเหมือนกันอันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะอันนี้มีสองสีอันนี้ม่วงดอกใหญ่ อันนี้ตัวนี้ เดี๋ยวบางโตดมอีกทีนะ เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยหอมจริงนะเนี่ยต้นเนี้ยหอมจริง เนี่ยบางโตบางโตดมสองสามเที่ยวแล้ว อืมบางบางบางต้นมันไม่หอมนะเนี่ยต้นแล้วก็นี่สโนพิงค์ต้นนี้เนี่ยสี่ต้นเนี้ย ใครจะเหมาให้บางโตบางโตขอ สองพัน นะค่าส่งสามร้อย อันนี้ไม้สองปีเซ็ตชุดที่หนึ่งชุดที่สองนี่ มีต้นที่เจ็ดต้นที่แปดต้นที่เก้าต้นที่สิบอันนู้นมีสองสีอันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ อันนี้เป็นลูกไม้ดอกชมพู แหม่บานยากจังเว้ยนี่นะครับนี่ แล้วก็อันนี้มีสามสีมีม่วงไต้หวันมีแดงแล้วก็มีชมพูเหลืองเนี่ย เนี่ย สี่ต้นนี้ก็ขอแค่ สองพัน ค่าส่งให้บางโตก็สามร้อยนะครับมีอันนี้ นะครับนี่ นะครับไม้สองปี๊บขายปล่อยออกไปเลยนะครับชอบก็ทักมานะครับเดี๋ยวปิดคลิปอีกทีนึงเดี๋ยวบางโตไปพาไปอีกที่นึง อ่ะแล้วก็ไม้เพาะเม็ดสามต้นเนี้ยที่ทำรากไว้ที่อะไรไว้เนี่ยสามต้นเนี้ย ต้นสูงเป็นเมตรเลยนะนี่สามต้นเนี้ยขอพันห้าอันนี้ไม้เพาะเม็ด เอามาพันเดียวก็พอมาเอามาพันเดียวค่าส่งเอามา เอามาร้อยเอามาร้อยห้าสิบเนี่ยสามต้นเนี้ยที่บางโตทำรากไว้เนี่ย นะครับเป็นดอกตัวนี้นู่นก็เป็นดอกแปลกๆอ่ะเนี่ยพวกไม้เพาะเม็ดจะแปลกๆเนี่ย อันนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ อันนี้ต้นละพันอันนี้สูงใหญ่มากเลย นี่ อันนี้เป็นลูกไม้ที่ตัวชมพูบานเย็นอ่ะเป็นไม้เพาะเม็ดเนี่ย แล้วก็มีนี่ ดอกชมพูสองชั้นแบบนี้สวยมากแล้วก็มีแดงดอกชั้นเดียวที่แว้นๆแบบต้นใหญ่เนี่ย สามต้นนี้ใครจะเอาบางตัวปล่อยออกเลยนะอันต้นละพันน่ะเนี่ย บางตัวปล่อยออกเอาครึ่งเดียว เอาพันห้าพอสามต้นนี้เอาพันห้าค่าส่งให้บางโตก็ อันนี้ขอสามร้อยนะค่าส่งขอสามร้อยเพราะว่าต้นมันสูงใหญ่ นะครับนี่ ก็เนี่ยแหละมีมีมานำเสนอเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นนะฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตด้วย ฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยทักทายให้บางโตด้วยนะครับใครชอบก็ทักมาขายปล่อย สองต้นนี้ก็ปล่อยนะเนี่ยต้นละพันสองต้นเนี้ย เนี่ยสิบสิบสามกับสิบสี่เนี่ย เนี่ย สองต้นเนี้ย เอ้ยมีต้นไหนต้นหนึ่งเนี่ย นู่นนู่นอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่นู่นนะครับ อ้าวใครจะเอาสามต้นนี้มา มันต้นละอันนี้ต้นละพันต้นละพันต้นละพันสามต้นเนี้ย สามต้นนี้ก็เอาพันห้าเหมือนกัน ขายครึ่งราคาไป นะครับเนี่ย สามต้นนี้ก็เอาพันห้าเหมือนกันแต่ขอค่าส่งบางโตสามร้อยนะเหลือบางโตโอนคืนไม่ต้องกลัวนะครับขาดบางโตออกให้ นะครับนี่ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกัน นะครับ ครับ เท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ